สื่อไทยและเวียดนามแห่ตีข่าว ทีมใหญ่ไทยลีกยื่นข้อเสนอดึงตัวเหงียนหวังดึกตัวเก่งทีมชาติเวียดนามมาเล่นไทยลีก แต่ยังไม่ชัดเจนทีมไหนกันแน่ที่ใกล้ได้ตัว ในขณะที่แฟนบอลเวียดนามดวงตาเห็นสัจธรรม จากที่เคยค้าน คราวนี้เปลี่ยนท่าทีหนุนมาไทยลีกเต็มที่ก็สนามไทยลีกสวยขนาดนี้ไม่มายังไงไหว อีกอย่างเพราะเคยเห็นตัวอย่างจากนักเตะเวียดนามที่ข้ามขั้นมองข้ามไทยลีก สุดท้ายแล้วอนาคตเป็นอย่างไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ มีกระแสข่าวลือว่าเหงียนหวังดึกตัวเก่งทีมชาติเวียดนาม มีทีมจากไทยลีกนะครับให้ความสนใจ ซึ่งในส่วนของสื่อทางเวียดนามเขาโฟกัสหรือว่ามองไปที่น่าจะเป็นทีม BG ปทุมนะครับแต่ว่าในส่วนของสื่อทางไทย หลายสำนักตอนนี้กลับมองไปในทิศทางตรงกันข้าม ก็คือหลายสำนักนะครับ ตอนนี้มองไปที่ทีมที่สนใจและน่าจะได้ตัวเหงียนวังดึก น่าจะเป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นทีมไหนที่ได้ตัว แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าทีมไหนที่ได้ตัวนักเตะคนนี้มา ถือว่าได้ของดีมาเลยนะครับ เพราะว่านักเตะคนนี้เก่งจริงๆแล้วก็อีกอย่างนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ท่าทีของชาวเวียดนามที่มีต่อไทยลีกนะครับ จะเปลี่ยนไป ก็คือถ้าหากว่าเป็นเมื่อก่อนนะครับ พวกเขาจะมองว่านักเตะของพวกเขาควรไปเล่นที่ J League K League หรือไม่ก็เป็นยุโรป ทีนี้พอไปจริงๆ ปรากฏว่านักเตะของพวกเขานะครับ ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จเลยแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ความคิดเห็นของพวกเขาก็เปลี่ยนไปแล้ว คือสังเกตได้หลังจากที่มีข่าวว่าทีมในไทยลีก ให้ความสนใจกับนักเตะของพวกเขา ก็กลายเป็นว่าแฟนบอลชาวเวียดนามต่างสนับสนุนให้นักเตะของเขานะครับ ย้ายมาเล่นในไทยลีก ถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนนะครับที่ยังไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามกันเลยดีกว่า ว่าพวกเขานะครับจะมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง เริ่มที่ความคิดเห็นแรกนะครับแรกกล่าวว่าสุดท้ายแล้วไทยลีก1ก็ยังดีกว่าวีลีก จงไปเรียนรู้จากชนาธิปฉันอยากเห็นหวังดึกจ่ายบอลให้ชนาธิปทำประตูนะ จากนั้นถ้าหากว่าเก่งขึ้นก็ค่อยไปเจลีก การไปไทยลีกสำหรับนักเตะเวียดนามถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่า เดี๋ยวก็โดนเขาจับแยกซ้อม ต้องเป็นตัวสำรอง พอกลับมาเล่นทีมชาติก็เสียทรงฟอร์มตก และพังยับเยิน ฉันคิดว่าถ้าหากเขาอยากก้าวหน้าก็ควรไป J2 มากกว่า ถ้าหากว่าเล่นดีค่อยไป J1 แต่ว่าการไปไทยลีกกว่าจะปรับตัวได้ กว่าจะได้ไปญี่ปุ่น แล้วต้องไปทำความคุ้นเคยใหม่ที่ญี่ปุ่นอีก ฉันคิดว่ามันใช้เวลานานเกินไป และจากมุมมองตรงนี้นะครับก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยคนนี้กล่าวแย้งว่า J League 2 เนี่ยนะเขาเล่นไม่ได้แน่นอนขนาดสตาร์ตัวท็อปของวีลีกอย่างคองเฟืองยังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้การไปไทยลีกได้เจอกับสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นเจอผู้ชมที่มีอารยธรรมมากขึ้นเงินเดือนก็สูงขึ้นและผู้เล่นทั้งไทยและต่างประเทศต่างก็มีคุณภาพดีขึ้นเขาจะได้เรียนรู้ว่าทำไมปาร์คหัวโล้นอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนามถึงไม่เคยชนะทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเลยสำหรับความคิดเห็นนี้คำว่าปาร์คหัวโล้นทางเจ้าของคอมเมนต์เขาใช้คำนี้เองนะครับผมไม่ได้เติมนะครับ และจากความคิดเห็นก่อนหน้านี้ที่กล่าวถึงเหงียนคองเฟืองก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเลเวลของคองเฟืองมีจำกัดแต่ว่ากลับอยากไปเล่นในลีกระดับสูงเขาไม่สามารถลงแข่งขันในเคลีกได้ด้วยซ้ำแต่ว่ากลับกระโดดไปเบลเยียมสุดท้ายแล้วคองเฟืองแทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยขอแค่นักฟุตบอลเวียดนามได้เล่นในไทยลีกได้ลงสนาม 70% ของการแข่งขันตลอดฤดูกาลก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้ว มาที่คนต่อมาครับการได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วพวกคุณอย่าได้เย่อหยิ่งหรือว่าหลงระเริงไปกับสื่อให้มากเกินไปเพราะว่าผู้เล่นเวียดนามในปัจจุบันการไปที่เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นก็เป็นได้แค่ไปเช็ดเก้าอี้เท่านั้นละ คนต่อมาครับฉันคิดว่าไทยลีกเท่านั้นที่เหมาะสมกับเวียดนามที่สุดไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่หากว่าแค่ไทยลีกยังลงเล่นเป็นตัวจริงไม่ได้การก้าวขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดของเอเชียคงเป็นไปไม่ได้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้ก็แชร์ความรู้สึกของเขาว่าไทยไม่ได้ดีไปกว่าเวียดนามมากนักถ้าหากว่าไปแล้วยังต้องไปนั่งเป็นตัวสำรองสู้อยู่บ้านดีกว่าดูกวงไฮคองเฟืองซุนเจืองเป็นตัวอย่างแล้วคุณจะรู้ และจากมุมมองตรงนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามอีกคนเนี่ยกล่าวว่าวีลีกคุณภาพสู้ไทยลีก2ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำคุณได้ดูสนามและสิ่งอำนวยความสะดวกของพวกเขาหรือเปล่าผู้เล่นเวียดนามสมควรเล่นให้ได้ในไทยลีกก่อนจึงค่อยคิดให้ไกลกว่านั้นขนาดวันลำกับซวนเจืองยังล้มเหลวในไทยลีกเลยเฮืองดุกควรพิสูจน์ให้เห็นว่าผู้เล่นเวียดนามก็ประสบความสำเร็จในไทยลีกให้ได้ก่อน และจากเม้นนี้นะครับที่กล่าวถึงวันลามก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าแต่ว่าฉันกลับคิดว่าวันลามประสบความสำเร็จในไทยลีกนะ และจากมุมมองตรงนี้ก็มีคนตอบว่าสโมสรและนักเตะมีเรื่องฟ้องร้องกันเขาประสบความสำเร็จตรงไหน ความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้กล่าวถึงข่าวลือที่ว่าเป็นทาง BG นะครับที่ได้ตัว โดยที่คนนี้นะครับบอกว่า BG ปทุมเหรอ เยี่ยมไปเลย แต่ว่าเฮืองดุกเนี่ยคงเป็นได้แค่สำรอง ทีมนี้มีผู้เล่นดีๆมากมาย แต่ว่าความคิดเห็นต่อมาไม่แน่ใจว่าเขากล่าวจริงหรือว่ามาประชดนะครับ โดยที่คนนี้นะครับกล่าวว่าเด็กคนนี้ควรไปเล่นให้กับสโมสรชั้นนำของยุโรป แทนที่จะไปไทยลีก ไม่ก็ไปญี่ปุ่น เกาหลี เขาจะมีโอกาสเติบโตมากกว่า และจากเม้นนี้ก็มีคนกล่าวเสริมอีกคนนะครับ ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับว่าพูดจริงหรือว่าประชดนะครับเขาบอกว่าโดยคลาสที่เหนือกว่านักเตะเวียดนามทั่วไป เขาควรไปเล่นให้กับทีมอันดับ 3 4 ในลีกชั้นนำของอังกฤษ อิตาลี สเปน เพื่อที่จะได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าคนต่อมาคนนี้มั่นใจว่าประชดแน่นอนนะครับเขากล่าวว่าเขาควรไปโป FC เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาดีกว่ากวงไฮถ้าหากว่าเป็นไปได้ เขาก็ต้องไปแมนซิตี้ไม่ก็บาร์ซ่า คนต่อมาครับ เขาควรไปไทยลีก เพราะว่ามีสภาพแวดล้อมและสนามระดับมืออาชีพ ต่อมาครับ เขาจะไปญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีได้อย่างไร ถ้าหากว่ายังผ่านไทยลีกไม่ได้ การมาไทยลีกเป็นทางเลือกที่เหมาะสม เพราะว่าระดับของที่นี่ยังไม่สูงเกินไป เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี สนามก็สวยงามมาก แถมไม่ไกลจากบ้านเกิด บินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ฉันหวังว่าดิวจะผ่านไปด้วยดี แต่ว่าชาวเวียดนามคนต่อมาอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีนะครับ กล่าวว่าไทยก็แค่พยายามกลบรัศมีของสตาร์ชาวเวียดนามด้วยการเอาเงินเดือนสูงๆมาล่อ จากนั้นก็ไม่ปล่อยตัวมาเล่นทีมชาติ และจากตรงนี้ก็มีคนกล่าวว่าคุณมันพูดโง่ๆถึงพวกเขาจะมีเงินมากขนาดนั้น แต่ว่าพวกเขาไม่เคยมองว่าเวียดนามเป็นคู่แข่งด้วยซ้ำ ไทยไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เพราะว่าผู้เล่นเวียดนามระดับแนวหน้ายังไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลย หยุดเสแสร้งเกี่ยวกับความสามารถของผู้เล่นเวียดนามได้แล้ว เขาควรอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าวีลีก แต่ว่าไม่ควรไปลีกที่ยากเกินความสามารถของตนเอง ต่อมาครับ การไปไทยลีกมันดีอยู่แล้ว ไปเถอะถ้าหากว่าคุณมีโอกาส ก็จงไปสัมผัสมัน เพื่อที่คุณจะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ทำงานที่นั่นสัก 2-3 ปี จากนั้นก็กลับมาพร้อมกับมีเงินเยอะๆ ซึ่งมันก็โอเคมาก ต่อมาครับ มันน่าเสียดายที่ต้องฝังพรสวรรค์ของตนเองเอาไว้ แต่ที่เวียดนาม สู้ไปต่างประเทศ หาเงินเยอะๆ จะได้มีเงินเก็บเอาไว้ดูแลตัวเองยามชราดีกว่า คนสุดท้ายครับบอกว่าจากมุมมองของผม หวังดึกควรย้ายไปร่วมทีมในไทยลีก ด้วยความสามารถเทคนิคและการเล่นที่ตื่นตัว โดยเฉพาะความคิดสร้างสรรค์ของหวังดึก นั่นเหมาะสมมาก ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามเพียงบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ